มาดูข้อนี้กันนะครับ เสื้อยืดติดราคาขายไว้ แปดร้อย บาท ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีกำไร หนึ่งร้อย บาท จงหาราคาต้นทุน เราก็ดูก่อนว่าไอ้ติดราคา แปดร้อย บาทเนี่ย ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือขายเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าขายเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าขายไปเท่าไหร่นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดร้อย นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบห้า ส่วนร้อย ของ แปดร้อย ก็คือคูณ แปดร้อย นะครับ อันนี้มันก็ตัดกันได้ครับนี่ครับศูนย์ชึบชึบศูนย์ตัดศูนย์ชึบชึบศูนย์ตัดศูนย์ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า คูณ แปด นั่นเองนะครับ อ่ะ แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหก บวกสี่ได้ หกสิบ นะครับ ก็จะได้เป็น หกร้อย เนี่ยเท่ากับ หกร้อย บาท ขาย หกร้อย โจทย์บอกว่ายังมีกำไร หนึ่งร้อย บาท เนี่ยขายไป หกร้อย เนี่ยก็คือได้กำไรไปด้วย หนึ่งร้อย บาท จงหาราคาทุนเอาราคาขายลบกำไรก็จะเหลือเป็นราคาทุนนั่นเองนะครับผม อ่าหกร้อยลบนี่ครับลบกำไรหนึ่งร้อยลบออกไปนะครับผม เท่ากับ ห้าร้อย นั่นเองนะครับ แสดงว่าราคาต้นทุนก็คือ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมตรงกับข้อกอไก่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะครับผมนี่ครับชึบชึบ เรียบร้อยครับข้อนี้ครับ โอเคนะครับ